สวัสดีครับน้องๆครับวันนี้พบกับพี่โมอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้พี่โมก็จะมารีวิวรองเท้าพวกนี้ครับที่อยู่ข้างหน้าของพี่โมเนี่ยจะมารีวิวรองเท้าแล้วก็จะมาบอกราคาในช่วงโควิดนี้นะครับพี่โมอยากให้น้องๆอยู่บ้านอ่าช่วยกันจะได้โควิดจะได้หมดหมดไปแล้วก็อยากให้น้องมีรองเท้าเล่น รองเท้าพวกนี้เป็นรองเท้าที่ดีมากเลยนะครับน้องๆแล้วก็ราคาถูก เหมาะสำหรับน้องๆมือใหม่ที่กำลังจะฝึกเล่นโรลเลอร์เบลดนะครับผมและพี่โมจัดหามาให้น้องๆเรียบร้อยแล้วเนี่ยอยู่ข้างหน้าพี่โมเลยก็จะมีสีม่วงสีชมพูแล้วก็สีฟ้าอ่าพวกนี้เป็นรองเท้าที่ดีมากเลยนะครับน้องๆพี่โมย้ำเลยว่าดีมากเหมาะสำหรับน้องๆที่จะฝึกเล่นที่บ้าน ให้พ่อแม่ผู้ปกครองดูแลได้ด้วยแล้วก็เป็นรองเท้าที่ดีแข็งแรง บอกเลยว่าไม่มีที่ติครับน้องๆถ้าน้องๆพร้อมจะดูรายละเอียดกันแล้วก็ ไปดูกันเลย อันนั้นนะครับน้องๆแล้วพี่โมก็จะบอกนะครับว่ามันคุ้มยังไงนะครับว่าทำไมถึงว่าคุ้มทำไมถึงว่าทนทำไมถึงว่าดีรองเท้ารุ่นนี้คู่นี้ ก่อนอื่นน้องๆคงสงสัยว่าราคาเท่าไหร่ ที่เห็นเห็นอยู่นี้พี่โมบอกเลยว่า หนึ่งพัน เราไม่ขาย เก้าร้อย เราก็ไม่ขาย หกร้อย ห้าร้อย เราไม่ขาย เนี่ยเห็นดีๆแบบเนี้ยพี่โมบอกเลยว่าราคาอยู่แค่ สี่ร้อยแปดสิบ บาทครับน้องๆ มันจะไม่ดีไม่ให้คุ้มยังไง อ่ะคุ้มข้อหนึ่งคือราคาถูก สี่ร้อยแปดสิบ บาท ไม่ถึง ห้าร้อยอะครับน้องๆ คุ้มที่สองคือส่งฟรี คุณจะอยู่ส่วนไหนของโลก ไม่ใช่สิ คุณจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทย เราจะส่งให้ฟรี ขอแค่ที่อยู่เบอร์โทรของคุณถูกที่ส่งมาให้เราตอนสั่งซื้อกับเราอ่ะ ขอแค่ที่อยู่ถูก พี่โมส่งให้ฟรีเลย และดีอีกอย่างหนึ่งก็คือล้อนะครับ น้องๆดู ล้อนี้เป็นล้อ พี ยู อย่างดี แล้วก็เป็นล้อไฟเห็นไหม เป็นล้อไฟข้างหน้ามีแค่ล้อเดียวนะล้อไฟ เป็นล้อ พี ยู อย่างดี อ่า เฟรม เจ้าตัวเฟรมก็เป็นเหล็กอย่างดีนะครับผม ต่างกันกับที่น้องๆเห็นใน Shopee ใน Lazada ป่ะ เฟรมก็อาจจะเป็นเฟรมพลาสติกเงี้ย อ่า เดี๋ยวก็หัก เดี๋ยวก็แตกเวลาเล่นอะไรผาดโผนอะไร ล้อก็เป็นล้อพลาสติกลื่นๆ วิ่งไม่ไปลูกปืนก็ไม่ดีอ่ะ ดูดูดูเนี่ย ดูความลื่นของลูกปืน ใส่วิ่งได้แน่นอนครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตรงข้อ น้องๆเห็นไหม ข้อเนี่ย อืม เป็นพลาสติกแข็งอย่างดี ไม่ต้องกลัวข้อหักข้อพับนะครับผม ข้อเท้าเราเนี่ย safety อย่างดีมากเลย เห็นไหม ตรงข้ออย่างเงี้ย เป็นพลาสติกอย่างดี แล้วตัวล็อกอย่างเงี้ย ล็อก ล็อกอย่างดีครับ ตัวล็อกอย่างดี บอกให้ ไม่มีตัวไหนที่จะคุ้มจะดี ในราคานี้พี่โมบอกเลยว่า หาไม่ได้แล้วในราคานี้สำหรับแค่ไม่ถึงห้าร้อยอะครับน้องๆ ปกติเนี่ยมันอยู่ที่พันกว่าบาทรุ่นเนี้ยพันสองมั้งถ้าพี่โมจำไม่ผิดนะ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งเห็นไหมครับ ตรงตะเข็บ คืองานเย็บนะครับ เย็บอย่างดีด้วย ไม่ได้ติดกาวด้วย ปกติของที่น้องๆเห็นก็จะเป็นติดกาว เห็นไหมที่บางคนถ้าใครมีอยู่แล้วก็จะเห็นเป็นที่ติดกาวเป็นแบบเนี้ยติดกาว แต่นี่มันไม่ใช่ติดกาว ไม่ต้องกลัวว่าจะแตกจะหลุดจะหักอะไรนะครับ เพราะว่าเขาเย็บอย่างดี แล้วพลาสติกแข็งมาก และข้อดีอีกอย่างหนึ่ง น้องๆที่มือใหม่ที่ฝึกที่ซื้อไปฝึกเล่นคือ มันสามารถปรับขนาดไซส์ได้ด้วย เห็นไหมครับ เนี่ยพี่โมจะดูนะ อ่ะ นี่ปรับให้ดู มันกดตรงนี้ ยืดออกได้ เห็นไหมครับ เป็นคู่ใหญ่ยาวเลยทีเนี้ย ใหญ่ ปรับให้เล็กลงก็กดตรงนี้ ฟับ นี่ก็เล็กลง เหมาะมากสำหรับมือใหม่ที่จะไปฝึกเล่น พี่โมบอกเลย ราคานี้ได้เฉพาะในช่องพี่โม แล้วก็ในช่วงโควิดเท่านั้นนะครับ ไม่รู้ว่าจะจะจะพูดคำว่าคุ้มได้อย่างเต็มปากเท่าเท่ารุ่นนี้คู่นี้ไม่มีอีกแล้ว คุ้มสุดๆเลยแล้วก็สีสวย มีทั้งหมดด้วยกันสามสีนะครับน้องๆ คืออันนี้คือสีชมพูก็จะเป็นลายนี้เห็นไหมสวยเลยสีชมพู อันนี้น่าจะเหมาะสำหรับผู้หญิงนะครับ น้องๆผู้หญิง อ่า และรับน้ำหนักได้ถึงหนึ่งร้อยกิโล หนึ่งร้อยกิโล ไม่มีหักไม่มีอะไรหนึ่งร้อยกิโลน้องๆใส่เล่นได้ คนไหนที่หนักร้อยกิโลใส่เล่นได้ รับน้ำหนักได้นะครับ เนี่ยโคตรคุ้มเลย อ่ะตัวที่สองนะครับผมนี่ เป็นสีนี้เลย สีม่วง อันนี้ใครก็อาจจะพูดเด็กผู้ชายก็อาจจะชอบก็ได้ อ่า อ่า มีสีนี้มีคนที่อยู่ลานสเก็ตมารวยใส่อยู่ เด็กที่เป็นที่พี่โมสอนใส่อยู่รุ่นนี้สีนี้เลย อ่า เหมือนกัน แค่ลายคนละลายสีม่วง ความล้อเหมือนกันหมดทุกอย่าง มีล้อไฟข้างหน้าอะไรเหมือนกันหมดทุกอย่าง ลวดลาย ต่างกันนิดเดียว อ่า ลวดลายต่างกันนิดเดียว แต่ก็สวยเหมือนกันสำหรับผู้ชายเหมือนกันนะ อ่า คู่นี้ อ่า คู่นี้มาดูคู่นี้กันบ้าง อ่า คู่นี้จะเป็นสีฟ้านะครับ อ่า คู่นี้จะเป็นสีฟ้า ลวดลายก็เหมือนกันกับสีม่วง เป็นลายเด็กผู้หญิงน่ารักน่ารัก เห็นไหมตรงเนี้ย ลายเด็กผู้หญิงน่ารักน่ารัก เหมือนกันนะครับ เย็บเหมือนกันหมดทุกอย่าง ข้อแข็งทุกอย่าง เพราะว่ามันเป็นรุ่นเดียวกันเนาะ คงจะไม่ต้องอ่าบอกอะไรมาก สรรพคุณก็ต้องไม่ไม่ต้องบอกอะไรมาก ที่โมรับประกันเลยว่า น้องๆ คนที่จะฝึกเล่นโรลเลอร์เบลดที่บ้าน จะหัดเล่นโรลเลอร์เบลดที่บ้าน จะเอาไปวิ่งเล่นถนนหน้าบ้านน้องๆ ที่เป็นคอนกรีตหรือถนนลาดยางตามพื้นกระเบื้องพื้นอะไรที่อยู่ในบ้านน้องๆ คู่นี้เหมาะสุดๆ ดีสุดๆละครับน้องๆ ราคานี้ถ้าจะไปฝึกเล่นพี่บอกเลย ไม่ต้องไปซื้อตัวเป็นแพงเป็นพันเป็นหมื่น อ่า น้องๆ เอาตัวนี้ไปไม่ถึงห้าร้อยบาท ฝึกเล่นเล่นเก่งเล่นเป็นแล้วค่อยไปซื้ออ่ารองเท้าที่ดีที่แพงนะครับผมแต่ตัวนี้พี่หมกโมบอกเลยว่า เล่นได้หลายปีใช้ได้หลายปี ถ้าเล่นแบบถนอมถนอมอ่าประหยัดประหยัดอ่าประหยัดล้อ ทำไมถึงพูดว่าประหยัดล้อ พี่โมเล่นเป็นคนที่
พี่โมเล่นเป็นคนที่ไม่ประหยัดล้อ พี่โมชอบเบรกแล้วก็ล้อไถ
แล้วก็ชอบกระโดด เห็นไหมที่พี่โมเล่นตามคลิปชอบกระโดดแล้วชอบเล่นรุนแรง ถามว่าคู่นี้ทำได้ไหมทำได้เหมือนกัน ทำได้เหมือนกัน ดีเหมือนกันอ่ะ ถ้าน้องๆอยากเห็นพี่โมใส่คู่นี้รีวิวนะ อ่า ช่วยกดไลค์กดแชร์ อ่า คลิปนี้ ให้ถึง เอาแค่เอาแค่หนึ่งร้อยไลค์อ่ะเอาแค่หนึ่งร้อยไลค์แล้วก็อ่าให้แชร์ให้เพื่อนๆน้องๆดูครบ หนึ่งพัน คนดูอ่ะ หนึ่งพัน คนดูแล้วก็หนึ่งร้อยไลค์เดี๋ยวพี่โมจะใส่รองเท้าคู่นี้เล่นให้ดูเลย จะรีวิวให้ดูแบบความแข็งแรงความทนทานความลื่นความอะไรเดี๋ยวพี่โมจะใส่เล่นให้ดูเลย เดี๋ยวจะหาว่าพี่โมจกตาให้ให้มาซื้อของถูกไม่ใช่นะครับ ถูกและดีมีที่นี่ที่เดียวครับผมทั้งถูกและดีมีที่นี่ที่เดียว อ่า พี่โมไม่หลอกน้องๆแน่นอน อ่าพี่โมขอเก็บก่อน อ่า และในกล่องนะครับผมในกล่องมันก็จะมีอะไหล่พวกนี้แถมให้ อ่า อะไหล่พวกนี้นะครับ อ่า เป็นตัวหกเหลี่ยมเอาไว้หมุนล้อทำความสะอาดล้อ อ่า ตรงนี้นะครับ เนี่ย เอาไว้หมุนตรงนี้หกเหลี่ยม เอาไว้ทำความสะอาดล้อเรา เพราะว่าเราเล่นเราก็ต้องทำความสะอาดเขาด้วย ต้องรักเขาด้วย เราเขาจะได้เล่นได้นานๆ จะได้อยู่กับเราได้นานๆ ไม่ใช่ว่าเล่นแล้วทิ้งขว้างอะไรไม่ทำความสะอาดน้องเขาอย่างนี้ก็ไม่ได้ครับ เราก็ควรดูแลรักษาน้องเขาทำความสะอาดน้องเขาด้วย สำหรับไอ้ตัวเบรกนี้นะครับผมน้องๆสามารถถอดออกได้เลยถ้าน้องๆเล่นเก่งเล่นเป็นแล้วเนาะเพราะว่ามันก็ถ้าเราเล่นเก่งแล้วมันอาจจะเป็นอันตรายต่อต่อเราด้วยซ้ำเพราะว่าเวลาเราจะเล่นท่าอะไรมันอาจจะทำให้เราล้มอาจอาจจะสะดุดเบรกอะไรอย่างเงี้ยถ้าน้องๆเล่นเก่งเล่นอะไรแล้วก็สามารถถอดได้เพราะมีอะไรให้ทุกทุกกล่องนะจะมีอะไรไปให้แถมอะไรไปให้ทุกกล่องอ่านี่แหละครับและพี่โมขอย้ำนะครับราคานี้สี่ร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีแค่ในช่วงโควิดนี้เท่านั้นพี่โมอยากให้น้องๆอยู่บ้านแล้วก็ฝึกโรลเลอร์เบลดเล่นโรลเลอร์เบลดกันอยู่บ้านไม่ต้องออกไปเล่นข้างนอกไม่ต้องอะไรกันนะครับเพราะว่าเราจะได้หยุดเชื้อช่วยชาติเราด้วย อ่าคลิปสอนพี่โมก็ได้ทำสอนไปหมดแล้วว่าอ่าเล่นอะไรยังไงไงก็ฝึกที่บ้านกับพ่อกับแม่เราให้แม่เราฝึกให้ที่บ้านตามคลิปพี่โมรับรองน้องๆเก่งแน่ทุกคนเก่งทุกคนแน่นอนครับแล้วก็ สุดท้ายนี้พี่โมก็ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วไม่ได้จะขออะไรน้องๆแล้วถ้าน้องๆอยากเห็นให้พี่โมใส่รองเท้าคู่นี้อ่า เล่นรีวิวให้น้องๆดูถึงความดีความแกร่งความทนทานมาใส่กระโดดใส่เล่นท่านั่นท่านี่ให้น้องๆดูพี่โมขอแค่ หนึ่งร้อยไลค์อ่าแล้วก็ หนึ่งพัน คนดูถ้าครบเมื่อไหร่ พี่โมจะมาทำให้น้องๆดูจะมารีวิวเล่นการเล่นให้น้องๆดู ย้ำนะครับ ตัวนี้ ดี คุ้ม ในราคาไม่ถึงห้าร้อยบาท ก่อนจะจากกันไปพี่โมขอฝากไว้ให้คิด รองเท้าดีราคาถูก น้องๆไม่จำเป็นต้องไปดูใน Shopee Lazada เพราะว่า Shopee Lazada ล้อ พี วี ซี เฟรมพลาสติกอย่างเงี้ย แต่อันนี้พี่โมรับประกันเลยว่าดีโคตรถ้าไม่พอใจส่งรองเท้ากลับมาให้พี่โม พี่โมโอนเงินคืนให้เลย จริงๆถ้าแบบเอ้ยหนูเอามาแล้วมันวิ่งไม่ได้อ่ะพี่โมมันมันไม่ดีอ่ะมันกัดมันอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่ดีมันไม่เห็นดีไม่เห็นแบบที่พี่โมว่าเลยอะไรแบบเนี้ย เอาเงินคืนอ่าพี่จะเอาเงินคืนให้น้องๆแล้วก็เอารองเท้าคืนมาให้พี่ได้เลยพี่เอาคอพี่เป็นประกัน อ่ะก่อนจบคลิป เห็นสนับนี่ไหม ใครที่จะฝึกเล่นใหม่ๆพี่โมแนะนำขอให้ใส่สนับทุกคนนะครับเพื่อป้องกันอันตรายไม่ให้แขนไม่ให้ขาอะไรของเราได้รับอันตรายนะก่อนที่จะฝึกจะซ้อมอะไรกันดีๆก็ฝากด้วยเกี่ยวกับเรื่องสนับให้ใส่กันด้วย อ่าคลิปนี้พี่โมก็หมดแล้วไม่มีอะไรจะพูดแล้วก็ขอเอ่ยคำว่า บ๊ายบายสวัสดีครับ ก่อนจากกันท้ายคลิปถ้าใครดูถึงคลิปนี้นะ พี่โมฝากหน่อย ถ้าใครอยากได้รองเท้าฟรีเดี๋ยวพี่โมมีแจกฉลองอ่าถ้าถึง เก้าพัน ซับนะ ง่ายๆเลยพี่โมจะแจกรองเท้าถ้าใคร อยากได้รองเท้าง่ายๆแค่กดไลค์กดแชร์ วิดีโอให้นุเพื่อนๆน้องๆดูให้ถึง เก้าพัน ซับเร็วๆเดี๋ยวพี่โมจะมาสุ่มแจกรองเท้าในเพจนะโอเคนะอย่าบอกใครนะบอกแค่คนที่ดูจบคลิปแค่นั้นพอคนที่ดูไม่จบคลิปอดแค่นี้แหละ